เฟิร์น ต้าห์อู๋ เจเจ สกาย ร่วมงาน ONE Dynasty Chinese New Year Celebration สองพันยี่สิบห้า ต้อนรับปีมะเส็ง ยิ่งใหญ่สมการรอคอย สำหรับงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนของ One Bangkok ศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ระดับโลกใจกลางกรุงเทพมหานคร ในงาน ONE Dynasty Chinese New Year Celebration สองพันยี่สิบห้า กับความอลังการที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาอย่างวิจิตรบรรจง ที่ผสมผสานวัฒนธรรมจีนอันทรงคุณค่าเข้ากับความร่วมสมัยได้อย่างงดงามลงตัว ท่ามกลางดินแดนแห่งความมั่งคั่ง โชคดีและแผ่กระจายความสุขไปทั่วทุกอณูของพื้นที่ One Bangkok แห่งนี้ ภายในงานยังได้รับเกียรติจากเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังที่ตบเท้าเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง อาทิ อภินราพลอยพยับศรีกาญจนา พลอยวารินทรงปกรณ์ เอมสิกาโชติวิจิตร หฤทัยชัยยันณอยุธยา จรสพันธ์สวัสดิวัฒน์ณอยุธยา หม่อมหลวงอรรถดิตดิศกุล ชนินเตรัตนชัย วาริธรกันไพบูลย์ อัจฉาเจริญรัศมีเกียรติและอีกมากมาย โดยไฮไลท์ของงานครั้งนี้คือการแสดงสุดอลังการ The Celebration of ONE Dynasty The Celebration of ONE Dynasty ปรากฏการณ์สุดพิเศษกับ Performance Show สุดอลังการจากนักแสดงและศิลปินชื่อดังระดับแนวหน้าของเมืองไทย อย่างต้าห์อู๋พิทยาแซ่ฉั่ว ออฟโรดกันตพลจินดาทวีผล สกายวงระวีนทีธร เจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม และใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่พาทุกท่านเดินทางสู่โลกแห่งแฟนตาซีอันแสนอัศจรรย์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนาน สี่สัตว์เทวะ หรือ ซื่อเซี่ยง กับเรื่องราวของเจ้าหญิงลูน่า เทพราชินีแห่งพระจันทร์ Princess Luna แสดงโดย ใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์และสี่อัศวินผู้พิทักษ์ที่มาร่วมกันอัญเชิญลูกแก้ววิเศษจากสัตว์เทพประจำทิศทั้งสี่ ได้แก่นกฟินิกซ์ ฟีนิกซ์ แสดงโดยออฟโรดกันตพลจินดาทวีผล เทพประจำทิศใต้ที่มาพร้อมกับการแสดงอันโฉบเฉี่ยว งดงามราวกับฝูงนกฟินิกซ์โบยบินบนท้องฟ้าด้วยปีกแห่งอัคคีถัดมาที่สิงโตขาว White Lion แสดงโดยต้าห์อู๋พิทยาแซ่ฉั่ว เทพประจำทิศตะวันออกนำเสนอการต่อสู้อันเร้าใจกับฝูงสิงโตขาวที่เคลื่อนไหวดุจสายลมทว่าทรงพลัง ต่อมาเต่าดำ Black Turtle แสดงโดยสกายวงระวีนทีธร เทพประจำทิศเหนือที่พาทุกคนดำดิ่งสู่ท้องทะเลลึก เผชิญหน้ากับเทพเต่าดำและเหล่าทวยเทพแห่งสายน้ำปิดท้ายที่พญามังกรคราม Blue Dragon แสดงโดยเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม เทพประจำทิศตะวันตกนำขบวนแห่มังกรครามที่สร้างความตื่นตาตื่นใจเกิน จินตนาการพร้อมทีมนักแสดงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตที่จัดเต็มทั้งเทคนิคแสงสีเสียงและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสุดอลังการ ซึ่งพาทุกคนเปิดศักราชใหม่ไปพร้อมกัน และปิดท้ายความยิ่งใหญ่ด้วยมินิคอนเสิร์ตจากต้าห์อู๋พิทยาและออฟโรดกันตพลที่มาเพิ่มดีกรีความสนุกส่งท้ายค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองในครั้งนี้นอกเหนือจากนี้ภายใน วันแบงคอกยังเนรมิตพื้นที่ให้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ด้วยผลงาน installation art โดยแบ่งเป็น สี่ คอนเซปต์หลักประกอบไปด้วย One Dynasty Garden ที่จัดขึ้นบริเวณ One Bangkok Park กับการนำเสนอแนวคิดสวรรค์บนดินในสวนแห่งจักรพรรดิที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ จากภูมิทัศน์ตามตำนานจีนที่พร้อมมอบความสุขให้กับผู้มาเยือน ได้ถ่ายรูปกับมังกรบุปผา Flowery Dragon ตัวแทนของความกลมกลืนรื่นรมย์และเฉลิมฉลองการเบ่งบานของช่วงเวลาต่างๆในชีวิตโดยงานศิลปะนี้เป็นตัวแทนถึงความงามตามวัฏจักรของชีวิตและศักยภาพที่เบ่งบานในตัวเรา Boulevard Walking Street ตลอดเส้นทาง One Bangkok Boulevard ถนนแห่งการขอพรเป็นถนนที่มีการออกแบบตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ของโชคลาภ และงูที่ประดับประดาอยู่บน window display พร้อมโคมไฟที่ส่องสว่างสื่อถึงความหวังและความฝันของพวกเราทุกคนในศักราชปีใหม่นี้ ซึ่งจะปรากฏให้ เห็นในรูปแบบของการจัดแสงสีที่สวยงาม เพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ผู้มาเยือนของ One Dynasty ด้วยความรักความเจริญรุ่งเรืองและอายุที่ยืนยาว The Treasure Box ที่ Wireless Park ริมถนนวิทยุกล่องสมบัติที่สร้างขึ้นเพื่อสานความผูกพันภายในครอบครัว ตกแต่งด้วยต้นบอนไซที่ลอยได้ สัญลักษณ์ของครอบครัว ภาพวาดของเมฆและนกที่บินได้ ให้ทุกคนได้เข้าเยี่ยมชมและสร้างความทรงจำใหม่ร่วมกันภายในครอบครัว Dancing Snake Light ที่พาเหรดปาร์คริมถนนพระรามสี่มีการใช้สัญลักษณ์ของงูที่เป็นคอนเซปต์หลักในการเฉลิมฉลองครั้งนี้นำมาสร้างสรรค์ เป็นผลงานชิ้นเด่นในท่วงท่าแห่งการเต้นรำและมีความหมายที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นหนึ่งเดียวกัน The Twin Dragon ที่เดอะสตอรี่สแควร์พบกับมังกรฝาแฝดแห่งผืนฟ้าที่เต้นรำอย่างสง่างาม ไปกับแสงของดวงอาทิตย์ยามเช้าและดวงดาวในยามค่ำคืน ร่างของมังกรทั้งสองเกี่ยวพันกันเป็นเลข แปด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอมตะความมั่งคั่งที่ไม่สิ้นสุดเฉกเช่นเดียวกับการเดินลอดท้องมังกรในขบวนแห่มังกรซึ่งถูกเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ ต่อเนื่องมาถึงโซนพาเหรดสแควร์นำเสนอมังกรคู่รักที่เฉลิมฉลองความรัก เต้นรำอย่างร่าเริงในสวนดอกคามิเลียสีแดงสดซึ่งสื่อถึงภูมิปัญญาแห่งความรัก พร้อมมอบพรให้กับผู้มาเยือนผ่านพัดวิเศษ พัดเหล่านี้มีความหมายในการพัดพาสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป และนำพาคำอธิษฐานที่เรารักใคร่ให้เข้ามาใกล้ตัว โดยความงดงามของลายเส้น The Twin Dragon ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยศิลปินชื่อดัง ยูนปันพัฒน์เตชะเมธากุล และความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พบกับขบวนพาเหรดและกิจกรรมต่างๆ ที่จะมาสร้างสีสันตลอดเทศกาลตรุษจีน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาทิขบวนแห่สิงโตและแจกส้มมงคลกิจกรรมสกรีนลายมงคลลงบนกระเป๋า สนุกสนานไปกับตู้กาชาปองเสี่ยงเซียมซีเพื่อรับคุกกี้เสี่ยงทายและของรางวัลมากมาย พร้อมเพลิดเพลินกับโปรโมชั่น Zodiac of Luck จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่วันนี้ลบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมรับอั่งเปาและสิทธิพิเศษมากมาย อาทิ รับฟรีชุดซองอั่งเปามงคลเพียงช็อปครบ หนึ่งพัน บาทต่อใบเสร็จ จำกัด หนึ่ง ชุด ท่าน รวม หนึ่งพัน ชุด รับคะแนนสะสมเพิ่มสำหรับสมาชิกบัตรเครดิตอเมริกันเอ็กซ์เพรสรับคะแนนสะสมเพิ่ม สิบ คะแนน เมื่อรับประทานอาหารครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือช็อปครบ สามพัน บาทต่อใบเสร็จ Lucky Zodiac Reward ช็อปครบตามเงื่อนไขรับบัตรกำนัลแทนเงินสดทันทีและพิเศษสำหรับสมาชิก One Bangkok Retail เมื่อรับประทานอาหารครบ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท รับฟรี ชานมหนึ่งแก้วจากร้าน เอ็น เอ ไอ เอ็กซ์ ยู อี หรือ ที พี ที มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พร้อมรับคะแนนสะสมเพิ่ม แปด คะแนน จำกัด สามร้อย สิทธิ์ และช็อปครบ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท รับบัตรกำนัลรับประทานอาหารมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท พร้อมรับคะแนนสะสมเพิ่ม แปดสิบแปด คะแนน จำกัด หนึ่งร้อย สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ด้านเหล่าเซเลบริตี้ได้ร่วมเผยถึงความผูกพันกับเทศกาลตรุษจีน และความประทับใจในงาน One Dynasty Chinese New Year Celebration สองพันยี่สิบห้าเริ่มที่หนุ่มนักธุรกิจชนินเตรัตนชัยเผยว่าเราเป็นลูกหลานครอบครัวคนจีนครอบครัวใหญ่ซึ่งเทศกาลตรุษจีนก็จะได้พบเจอญาติญาติถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่มีความสุขในงานวันนี้รู้สึกประทับใจสถานที่ที่ตกแต่งสวยงามและโชว์อลังการประทับใจมากๆน่าชวนคนในครอบครัวมาเที่ยวมากๆครับและก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆเฮงๆกันทั่วหน้าเลยนะครับต่อมาที่ Working Woman อภินราศรีการเล่าว่าเทศกาลตรุษจีนเป็นช่วงแห่งความสุขที่เรารู้สึกชอบมากเพราะเป็นเหมือนช่วงเข้าสู่ปีใหม่จีนที่ครอบครัวเราจะได้มาพบเจอกันได้ทำกิจกรรมอย่างการไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษอีกสิ่งที่เราชอบคือได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยส่วนในงานวันนี้รู้สึกประทับใจในการตกแต่งมากบรรยากาศเหมือนอยู่ที่เมืองจีนเหมาะแก่การพาคนรักหรือครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนในช่วงตรุษจีนนี้ปิดท้ายที่สาวสะใภ้จีนพลอยวารินทรงปกรณ์เผยว่าเราเป็นสะใภ้คนจีนก็จะมีเรียนรู้และซึมซับวัฒนธรรมจีนอย่างช่วงตรุษจีนนี้ที่บ้านสามีก็จะมีการจัดไหว้บรรพบุรุษรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวซึ่งเรารู้สึกประทับใจมากส่วนงานวันนี้ทางวันแบงคอกตกแต่งได้สวยงามบรรยากาศเหมือนเมืองจีนและโชว์บนเวทีงดงามมากอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันค่ะโดยสามารถตรวจสอบเงื่อนไขโปรโมชั่นหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน One Bangkok Retail หรือหรือติดตาม Facebook Parade at One Bangkok The Store at One Bangkok Instagram Parade One Bangkok The Store One Bangkok TikTok One Bangkok Retail หรือแอดไลน์ at One Bangkok Retail เพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใคร